ทุกคนรู้หรือไม่ที่ญี่ปุ่นนั้นสินค้าบางอย่างมีความลับซ่อนอยู่ ถ้าอยากรู้กันแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน เนทจากช่อง Sumi Japan นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อของเข้าบ้าน แต่วันนี้จะไม่ได้แบบพาไปทัวร์ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบธรรมดาทั่วไปนะ เราจะพาไปดูกันว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในผลิตภัณฑ์เขาบ้าง ทุกคนอย่าลืมดูคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนทด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
止められないこの熱い想いは Only for you 抑えられないこの熱い恋は Only for you.
ที่แรกที่เราแวะก็คือร้านขายยานั่นเอง ที่ร้านขายยาเราไปดูกันว่ามันมีสินค้าอะไรที่มีความลับซ่อนอยู่ เจอแล้วสินค้าชนิดแรกก็คือขวดแชมพูนั่นเอง ทุกคนเห็นไหมคะว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีขีดสามขีด ขีดสามขีดข้างบนมันก็คือความหมายที่ว่าอันนี้คือแชมพู ส่วนขวดครีมนวดนั้นจะไม่มีอะไรเลย โอเค ไปต่อที่แผนกต่อไปเลย นั่นก็คือแผนก refill นั่นเอง เราไปดูกันว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่แผนก refill นี้ ทุกคนจะเห็นไหมว่าฝาขวด refill เนี่ยข้างบนเนี่ยมันมีสีดำเห็นไหม อันนี้คือแชมพู ส่วนครีมนวดฝาขวดเขาจะเป็นสีเทา ส่วนสบู่อาบน้ำฝาเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ไปดูสินค้าประเภทต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในที่ซูเปอร์ แผนกที่เราอยู่ก็คือแผนกนมนั่นเอง ในแผนกนี้สินค้าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ เราไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ากล่องนมเนี่ย ข้างบนเห็นไหมมันจะมีรอยหยักอยู่ ที่ญี่ปุ่นมันแสดงว่านมอันนี้คือนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ อันนี้ก็คือไม่ใช่นมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นนมไขมันต่ำ ข้างบนเลยไม่มีรอยบุ๋ม ในส่วนของน้ำผลไม้แล้วก็กาแฟ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าข้างบนก็ไม่มีรอยบุ๋มหรือรอยหยักเหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่นมเปรี้ยวก็ไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แผนกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ สินค้าต่อไปที่เราจะมาแนะนำที่มันมีความลับซ่อนอยู่ในผลิตภัณฑ์ แล้วมันเป็นสัญลักษณ์อะไร ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่ากระป๋องแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าเราลองสังเกตดีๆ ข้างบนจะมีจุดๆอยู่ ไอ้จุดๆตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เอาไว้สำหรับผู้พิการทางสายตา เพื่อสะดวกในการมาเลือกซื้อของนั่นเองค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่พอผู้พิการทางสายตาเขามาสัมผัสเขาก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ชื่อมีนี้ก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไหมก็จะมีสัญลักษณ์จุดๆข้างบน อันนี้ก็มี
ในส่วนของแผนกน้ำดื่มธรรมดา อันนี้คือเครื่องดื่ม Energy Drink ข้างบนก็ไม่มีรอยจุดเห็นไหมคะ ไม่มีนะคะ Red Bull ก็ไม่มี โค้กก็ไม่มี บทสรุปนะคะ จากการที่เขามีสัญลักษณ์อยู่บนตัวสินค้า ก็เพื่อให้ผู้พิการเขาได้สามารถใช้ชีวิตปกติได้นั่นเองค่ะ
ขออนุญาตปิดคลิปการรีวิว ความลับที่อยู่บนผลิตภัณฑ์สินค้าญี่ปุ่นไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะ ใต้ล่างคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ในช่อง Sumi Japan ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่